พี่ตูเนี่ยผมเพิ่งไปค้นข้อมูลกรมราชทัณฑ์มาเมื่อกี้ล่าสุดนะข้อมูลล่าสุดสามมิถุนายนสองห้าหกแปด นักโทษทั้งหมดในเรือนจำทั่วประเทศเนาะมีทั้งหมด สองแสน เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คน
ครับ
เป็นนักโทษคดีทั่วไป แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน เป็นนักโทษคดียาเสพติดนะพี่
อืม
สองแสนแปดพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คนอู้มันเยอะมากพี่
น้อยไหมครับ น้อยไหมครับอย่างนี้น้อยสองแสนกว่าคนน้อยไหมครับ
โอ้โหพี่
แล้ว
เยอะนะ
แล้วค่าอาหารแต่ละวันค่าหัวนะ
ครับ
ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณที่นำไปดูแลบุคลากรประชากรคุกทุกวันนี้ คนล้นคุกแล้วโดยเฉพาะยาเสพติด
ใช่พี่
นั่นแหละแล้วประเทศไทยเราอยู่ยังไง
อืม
ผู้บริหารประเทศทุกยุคทุกสมัย ไม่ใช่ ไม่มีคนดีที่มาปราบปรามนะแต่คนดีสู้คนชั่วไม่ได้แล้วงบประมาณทำไม
คนดีไปร่วมกับคนชั่วเสร็จก็โดนคนชั่วกลืนเป็นคนชั่ว
ชั่ว เกินเป็นคนชั่วเหมือนกันแล้วเราจะปราบปรามยังไง
อ่า
มันปราบปรามยากนะครับเพราะงั้น ผมคิดว่าถ้าไทยภักดีดำเนินการเรื่องนี้นะตั้งกลุ่มอย่าง ที่พูดเมื่อกี้ว่า ตั้งกลุ่มทหารพรานมีสวัสดิการที่ปราบปรามโดยตรงเลย นะครับจะพึ่งพาอาศัยกับข้าราชการประจำตำแหน่ง ทุกตำแหน่งผมว่ามันยาก แต่ถ้าเอาหน่วยงาน บุคลากรที่ตั้งใจจริงๆผมว่าง่ายเพราะว่าเขามีจุดประสงค์เดียว
ครับ
แล้วก็อบรมพวกนี้ให้มีคุณธรรม